พี่น้องคะนี่ได้แล้วได้เต็นมาแล้ว เหตุงานตั้งสี่หามือหัวแต่ได้เต้นมาเนาะ พี่น้องสันนี่ เอาเออ ซอยกันยกเออ
ขาขาวันนี้ขาขา
ขาอยู่ไหนขาขา
ขาหลุดขาหลุด
อ่าตกมา เดี๋ยวมึงเคยแก้บ้านเลย
โอ้ ว่านาจะให้กลางแค่นี้ว่างั้นเถอะ
พี่เพิ่งขี่คอเลยพี่เพิ่ง ต้อง
มันสิโหดลงกักกว่าเก่าได้ล่ะ
ต้องมัด เองเหรอ
เอ๊ะมัดมัดไว้เถอะเผื่อกลางค่ำกลางคืนเผื่อลมมันมา โอ้ได้สถานที่ทำครัวแล้วเรา
ปัดขาปัด
เออให้มันสมกับเฮาพากันมานอนบ่อเนี่ยสู แม่เออบ่เปลี่ยนนี้น้ำเนี่ยเดโนอ้ออ่างกุยโนฮากระเดา
เจ๊เจ๊ ต้องการยังการเสียง ตอนรื้อ
ไปก่อนเด้อ
รื้ออะไรกันได้
แล้วเขาว่ายังนะ
เอ๊ะมาเลยมาเลย
ถ้าเกิดวันรื้อเต้นเขาบอกว่าคอยเฝ้าเออคอยเฝ้า
คุณคนนี้คอยกินงาน
เออคอยไม่ธุระ มือเก็บเต็น
น้ำใช้ ร้อนนะ ช่วยเลยร้อนนะ
โอ้ มี มีคนร่อนตั๋วไปอีกแล้วอะ
เจอ ช่วยเต้นให้เกลียวมือหนุ่มมือหนุ่ม หนึ่ง
สองโอ้
ไม่
พอแล้วไม่ต้องเยอะหรอก
เอาใช่
อ้าวยก ฮึบ ฮึบฮึบเออพี่ชายแข็งแรงใช่ปะโอ้
โอ้มึง
มึง
เอาเถอะ
เมื่อโน่ดันได้แต่จอตู้จอรถเนี่ยใจง่าย
นี่ขยับมานี่
ไม่ก็
ยกได้
รถเขามีขับไปกลืนหมดเลย
เข้าได้อยู่เขาคงไม่ขับเครื่องบินเข้ามาหรอกไปสอง
ไปซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย
เออเฮ้ โอ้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 จานเหลาเดี๋ยวคอยพี่เหลาก่อนคอยพี่เหลาก่อน
ตอนนี้เพาะเนาะ
เอาเล่นอะไรอ่ะ พี่เหลามาเล่นอะไรอ่ะ
เอาเอาเข้าได้ไหม ยกเข้าเลยบอก
เออเออเข้าไปเลยก็ได้ให้รถพี่ ให้รถพี่ชูอยู่เออนั่นแหละเอาดันไปเลยไปหาต้นไม้เลยต้นคูนนั่นแหละ
เออท่านจะชื่อมันชื่อ
อ๋ออ๋อคอยอีกขาอีก ว่าจะมามวนเนาะพี่น้องค่ะถ้ากลางเต้นก็มวนเดี๋ยวปัญหานี้ก็ได้เพิ่นนะ โอ้
เออนั่นแหละ
คือดีใช่ปะ ผมก็ต้องไปไหนรถจอดนี่มัดมือ
เป็นที่วางของสำหรับทุกๆอย่าง
โอ้
เย็นมาหัวไม่หัวรถของเรามุดไม่ได้อะ
โหมีการอยากมุด
ยกเตียงมาให้
เออยกมา
ก็ได้
แต่อยูรถไถแค่รถไถนะเนี่ยก็เออปิกอัพก็ได้
รถดัดข้างพอได้
โอ้รถมันฟังกับเขาได้
ให้ถอดเสาอ่อน
โอ้ แจ๋ว
เกี่ยวกับตัวเองนะ
อุ้ยอย่าว่าจังสันโถ บอมีอันนี้บังล้มอยู่ดอกว่าเป็นอย่างดอก
ตู้ละพ้องมาบาทนี้
เครื่องเสียงหัวหน้าโจอยู่สาย มาแล้วมาแล้วมอไซค์ อี เอ็ก มอไซค์ บ้านเราจะมีงาน
งานอย่าง งานแต่งดิ
เออนี่ตะกะนาวเตยเฮ้ย ไปโอ้ พอดี
ได้นอนแล้ว
เฮ้ย
งานยังงานยังหัวหน้า
ถ่ายคลิปเสร็จก็นั่งโหลดคลิปนอน
อ้าว
นั่นเอีย
จื้อเฮ้ยวิ่ง
นี่เด้
ไม่เทล่ะ
หน่วย
เทไม่เข้า เต็มแล้ว
ตาเราปิ้ง
ป๊อดใส่น้ำใส่น้ำมันอย่างนะน้ำมันไอ้
ไม่ได้มาทายจริงดิ
<laughs> เขา เขาหุงข้าวไว้เยอะยัง เดี๋ยวแม่ครัวเปิดดูก่อนโอ้พี่เล้ามาหุงข้าวให้หนูเด้อ
น้ำเทียง
ตอนเที่ยง จ้า ต่อตุดเลยนะ ไม่อ้อยเพิ่งอยาก ใช่น้องเลยล่ะค่ะทุกคนให้เขาต่อไว้เสร็จเรียบร้อย พอตอนเที่ยงมาเขาก็จะได้กิน เออแบบนี้ค่อย perfect หน่อย
เยสรูเลยนี่
ใช่
ว่าต้องเอาจอกตึงหนูเรื่องงูดำเนาะ
<laughs>
ปลายเนี่ยโดนหอบเจอหมด
เด็กชักคงยังเกียร์นี่เราต้องหาตังค่าโทรศัพท์
ทำไมล่ะอ๋อ
คลิปนี้
เอา อ่ะขอดูหน่อยสิโทรศัพท์สวย
สารผมหน่อย
โทรศัพท์สวยน่ะเอ้ยเนาะ
สองเครื่องเลยถ่ายอัดถ่ายอัดถ่าย
ถ่ายอัดอัดถ่ายเลยโอ้ มันใส่หน่อย มันใส มันใสหนูแก่แค่ไหนแล้วเด้อพี่ชาย
อาจารย์ชูเขาก็ถ่ายเขาก็ลง
ยังยังไม่ลง
เอาไปสิ
ไอ้
อารมณ์มันสนองหมดจ้
เอ๋จะจ้องนู่นเมียตะไปบุญทุ่ม
ซื้อมาเลยต้องรูดระบบต้อง
โอ้
หายโรย
เตอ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 ผู้ชายผู้ชายไอ้ชับตัวพอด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 เด้อเตอมาเองไม่ตัวอันนี้สมจดโอน
เซยก็ถ่าย
ถ้าเราจะตายกี่
อ่ะ
มันก็ได้ยมเมียนโกนยาเลยให้จ้อยกี่เธอเห็นได้ แอมลึกตามคุ้ม เองกันหูบัดช่วย
ไม่เต้นเลย
อันนี้ไอ้จ้อยมาแต่ตัวจ้าโคลนตัวเมียได้ยายทายกี่บ่อยบ่อยบ่อย
และ แต่คันนี้จะเอาไปไว้นู่นนี่
ฮะ
ไปไว้หน้างาน
นั่งงานไหน
หน้า
ตรงที่เทน่ะเออ
ฮะ
รถมันรถแต่มันดัน
ใครครับ คันนี้ใครครับ
คนงานเขาแหละ
ไหน นั่นนะ โอ้คันหน่อยหน่อย
เดี๋ยวว่าอันนี้เตียงเคาะเคาะเอ้ยทีนึง ว่าแต่โอ้ยละอ่อนสมลาที
ไม่ได้ งานนี้พี่ชายต้องโชว์ฝีมือนะคะ เออ ถ้าพี่ชายไม่โชว์ฝีมือหนูหอผัวหนูกลับคืนเด้
แล้วอย่าไปเต้นมันก็ เน้น
ได้ยินบ่ ว่าสันหนูหอผัวหนูกลับเด้ ไปค่ะทุกคนค่ะ ดูที่เขาทำไก่เซตยัง โอ้โห ใส่โซเฟอร์ไมโครหน่อยค่ะ โอ้ แก้ว
ผม
ได้น้อยๆนี่มาซอย
เดี๋ยวมันเป็นยังไงหรอเดี๋ยวมันขับโอยดินฝั่งนู้นเอง
เออ มันก็เป็นตาสั่งหน่อยหน่อยๆแม่พี่น้องดูอ่ะมาเห็นสีฟ้าสีเหลืองมานะโอ้น่ารักน่ารัก อ้าวไปค่ะทุกคนค่ะเริ่มบรรเลงงานแล้วนะคะทุกคนค่ะความสนุกของเราความลั่นๆของเราที่ เอฟ ซี รอคอยนะคะนู่นยืนประจำการทั้งสองท่านอยู่ที่นู่นแล้วว้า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 วใครมาใครมา อายา เฮียสาของเราติ้งดูได้ที่นั่งดีแท้ๆเฮียสานี่ปาดเอ้า สนุกสนานกันไปค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอเจอกันในคลิปหน้าส่วนคลิปนี้เจ๊พึ่งขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ